สวัสดีครับ นี่อยู่คิดไซโค้งบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ กลับมาพูดคุยเรื่องราวที่น่าสนใจของหลายๆชาติในการแข่งขันครั้งนี้ แล้วก็เรื่องราวของนักเตะที่น่าสนใจที่ผมอยากจะหยิบยกมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมชื่นชอบฟอร์มของแฟรงกี้ เดอยองมากๆนะครับ ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ เพราะว่าถือเป็นตัวบัญชาการเกมให้กับอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์อย่างแท้จริงเลยครับทำให้เรานึกถึงภาพของฟุตบอลโลก สองพันหก ที่อิตาลีนะครับ ประสบความสำเร็จจากการมีอันเดรีย ปีโลนะครับผมจะเล่าเทียบกันนะครับว่าสิ่งที่แฟรงกี้ เดยองมีเนี่ยเป็นยังไง และหลังจากนี้ครับผมว่าแฟรงกี้ เดยองราคายิ่งเพิ่มขึ้นอีกนะครับจากฟอร์มที่เขายอดเยี่ยมจริงๆไม่รู้หรอกว่าเนเธอร์แลนด์จะไปได้ไกลแค่ไหนแต่ถ้าเทียบกับฟอร์มส่วนตัวของแฟรงกี้ เดยองเป็นฟุตบอลที่เล่นอย่างมีมิติมากนะครับแล้วก็ vision ในการจ่ายบอลออกบอลในการเคลื่อนที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบกับวัยของเขาที่ยังมีอายุการใช้งานอีกเยอะเลยถ้าพร้อมแล้วนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซโค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราแล้วก็เว็บไซต์ใครรักการอ่านครับไปตรงนั้นเลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท thinkcurve ดอท ซีโอ ครับไปติดตามเรื่องราวของเฟรงกี้ เดยองกันดีกว่าครับถ้าพูดถึงเนเธอร์แลนด์นะครับพวกเขาอาจจะไม่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากนักในเรื่องของภาพรวมเพราะว่าไม่ได้มีความทะลุดุดันยิงประตูได้เยอะหรือว่ามีฟอร์มสวยจนสร้าง Impact ในวงกว้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะชี้นักเตะไปเลยว่าคนไหนเนี่ยถูกอกถูกใจและโดดเด่นในมุมผมนะครับสำหรับบอลโลกในครั้งนี้ก็คือคอดี้ กักโปและก็เฟรงกี้ เดยองนี่แหละครับยิ่งเล่นก็ยิ่งเข้าตาโดยเฉพาะถ้าเกิดโฟกัสมาที่แฟรงกี้ เดยองครับถือว่าเป็นคนสำคัญมากๆกับเนเธอร์แลนด์ว่ากันว่าหากขาดเข้าไปสักคนหนึ่งเนเธอร์แลนด์จะดูแย่กว่าที่เราเห็นเยอะเลยนะครับซึ่งในตำแหน่งที่เราจะพูดถึงเนี่ยคือตำแหน่งที่เรียกว่าจอมทัพเหมือนกับตอนที่อันเดรีย ปีโลเคยทำไว้ในบอลโลก สองพันหก กับทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์โลกสมัยที่สี่แม้ว่าจะประสบปัญหาตัวจริงบ้างไม่ลงตัวจริงบ้างกับต้นสังกัดอย่างบาร์เซโลนาแต่กับทีมชาติครับเฟรงกี้ เดยองสำคัญมากๆที่สุดในตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลางไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับแต่วิธีการเล่นของเดยองเนี่ยเข้ากับกลยุทธ์ของเนเธอร์แลนด์ที่มีหลุยส์ฟานกาลเป็นกุนซืออย่างมากเลยครับโดยเฉพาะวิธีการที่ค่อยๆต่อบอลกันขึ้นมาจากแดนหลังเพื่อทำเกมรุกก็ทำให้เขาต้องการกองกลางตัวรับที่ออกบอลได้ดีหรือไปกับบอลได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งเดยองเนี่ยนะครับเป็นได้ทั้งสองแบบ เฟรงกี้ เดยองบอกกับสื่อก่อนบอลโลกจะเริ่มขึ้นว่าเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเล่นได้อย่างเป็นธรรมชาติเมื่อเกมทีมชาติมาถึงโดยให้เหตุผลว่าเขาชอบวิธีการเล่นแบบที่เขาได้เป็นคนแรกที่รับบอลจากกองหลังจากนั้นก็มีหน้าที่ในการที่จะคอยกำหนดจังหวะการเล่นของทีมจะเร็วจะช้า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขาหมดเขาจะเป็นคนที่สัมผัสบอลมากที่สุดในทีมเรียกได้ว่าเป็นผู้บัญชาการเกมของเนเธอร์แลนด์ก็คงไม่ผิดนักขณะที่บาร์เซโลนาตำแหน่งนี้เป็นหน้าที่ของเซเกอร์บุสเกตที่ยึดตำแหน่งยืนอยู่หน้ากองหลังจนทำให้เดยองต้องลองเปลี่ยนตำแหน่งไปเล่นในบทบาทหมายเลขแปดหรือว่าบางครั้งเนี่ยก็ต้องถอยไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟก็มีเหมือนกันนะครับมีการยกสถิติของเดยองในเกมที่ดีที่สุดของเขาอย่างเกมเนชั่นส์ลีกที่เจอกับเบลเยียมตอนนั้นเนี่ยนะครับเดยองโชว์ลีลากลบแผงกองกลางของเบลเยียมทุกคนเลยด้วยสถิติการแย่งบอลการวางบอลยาวและการดวลลูกกลางอากาศชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนอกจากนี้เขายังเป็นคนที่ได้บอลมากที่สุดถึง เก้าสิบสาม ครั้งและผ่านบอลสำเร็จ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยสร้างโอกาสให้ทีมเข้าทำได้ถึง สี่ ครั้งด้วยกันซึ่งที่ผมเอาสถิติก่อนบอลโลกมาพูดเนี่ยก็เพื่อจะเอามาเปรียบเทียบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในทีมชาติเนเธอร์แลนด์ณเวลานี้นะครับเพราะว่ามันสะท้อนถึงวิธีการเล่นของเดยองออกมาได้ดีที่สุดวิธีการเล่นของเขาเนี่ยตรงกับที่เขาให้สัมภาษณ์ทุกอย่างเลยครับคือการเป็นกองกลางตัวสุดท้ายที่ยืนอยู่หน้ากองหลังแต่วิธีการเล่นจะแตกต่างจากนักเตะตำแหน่งนี้คนอื่นๆครับที่เน้นการปะทะแย่งบอลแต่เดยองเนี่ยเป็นประเภทสร้างเกมจากแดนหลังหากใครดูเนเธอร์แลนด์ครับจะเห็นถึงคลาสของเดยองเป็นอย่างดีเลยนะครับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการผ่านบอลที่แม่นยำแต่เดยองยังมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมมากๆเลยครับสำหรับการเป็นเรจิสต้าเพราะว่าเขาเป็นคนที่เสียบอลในแดนกลางน้อยมากจังหวะการพลิกบอลเปลี่ยนจังหวะจากช้าไปเร็วถือเป็นอาวุธสำคัญของเนเธอร์แลนด์ในการสร้างเกมรุกในบอลโลกครั้งนี้แบบสุดๆถึงแม้ว่าจะเจาะคู่แข่งยากก็ตามแต่ฟุตบอลจากหลังไปหน้าเนี่ยนะครับมันค่อนข้างไหลลื่นยิ่งในเกมกับเซเนกัลเกมแรกเนี่ยจะได้เห็นการตะลุยขึ้นหน้าของเดยองและก็สร้างสรรค์โอกาสให้ทีมชัดมากครับโดยเฉพาะลูกเปิดที่เขาโยนให้กับทางโคดี้กักโปสอดขึ้นไปโขกให้ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ก่อนประตูนั้นจะเกิดขึ้นเนี่ยเดยองไม่ค่อยได้ขึ้นไปเติมเกมสูงมากนะครับแต่พอได้โอกาสบอลจากด้านข้างของเขาก็แม่นยำและสร้างความแตกต่างได้ในเกมนี้หลังจากที่เซเนกัลก็ปิดพื้นที่และการเล่นเกมสวนกลับได้ดีมาตลอด เก้าสิบ นาทีตำแหน่งและวิธีการเล่นของเดยองชวนให้นึกถึงอันเดรีย ปีโลในบอลโลก สองพันหก ครั้งนั้นครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่โลกได้เห็นวิธีการเล่นเรจิสต้าคือมิดฟิลด์ที่อยู่หน้ากองหลังแต่ไม่ต้องเข้าปะทะแบบเต็มๆครั้งแรกครับ คุณสมบัติของนักเตะในตำแหน่งนี้ต้องมีครบทั้งการเอาตัวรอดวิสัยทัศน์ในการอ่านเกมสายตาได้เฉียบคมและการตัดสินใจภายในเสี้ยววินาทีซึ่งเป็นตำแหน่งที่เล่นยากมากเพราะแทบไม่มีโอกาสให้ผิดพลาดเลยครับหากพลาดขึ้นมาหมายถึงทีมจะเสียสมดุลทันทีมันคล้ายๆกับเขาอะครับเดยองเนี่ยเป็นคนที่แบกอาวุธของทีมไว้เอาไปส่งให้ถึงมือเหล่าตัวรุกคนอื่นๆถ้าเดยองเนี่ยทำอาวุธตกกลางทางคู่แข่งก็จะเอาอาวุธนั้นกลับมาเล่นงานทีมของเขาดังนั้นตำแหน่งเรจิสต้าจึงเป็นตำแหน่งที่ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเล่นในแบบนี้ครับราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์อดีตนักเตะของเนเธอร์แลนด์ยังเคยออกมาพูดเรื่องนี้ครับบอกว่าแฟรงกี้ เดอยองเนี่ยคือคนที่สำคัญที่สุดในทีมของเนเธอร์แลนด์ชุดนี้และในประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วยนะขณะนี้ไม่สามารถหานักเตะคนไหนที่มีคุณสมบัติแบบเดอยองได้อีกแล้วนี่คือนักเตะที่ไม่สามารถทำซ้ำได้หากเดอยองเจ็บหรือว่าพลาดการลงเล่นแม้แต่เกมเดียวนั่นหมายความว่าเนเธอร์แลนด์จะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นแบบใหม่ไปอีกแบบเลยครับดังนั้นจึงเป็นผลว่าทุกคนเนี่ยควรต้องจับตาดูวิธีการเล่นของเดอยองในบอลโลกครั้งนี้เอาไว้ให้ดีครับและหากใครที่เกิดไม่ทันยุคของอันเดรีย ปีโลหรือแม้แต่กระทั่งยังไม่เข้าใจว่าตำแหน่งเรจิสต้านั้นแตกต่างจากกองกลางประเภทอื่นๆยังไงเพียงคุณได้ดูเดอยองคุณจะเห็นคุณภาพและวิธีการเล่นที่เหมือนกับลอกกันมาแบบไม่มีผิดเลยนะครับในขณะที่ผู้คนกำลังจับตาดูโคดี้กักโปซึ่งกำลังลุ้นดาวซันโวในบอลโลกครั้งนี้เฟรงกี้ เดยองกำลังปิดทองหลังพระในแบบของเขาอยู่ครับและฟอร์มของเขาจะแสดงให้คุณค่อยๆได้เห็นว่าทำไมเนเธอร์แลนด์ชุดนี้จึงไม่สามารถขาดเขาได้แม้แต่เกมเดียวจากนี้ไปนะครับจับตาดูเขาไปเลยครับผมว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยมันมากกว่าวิธีการเล่นของเขาก็คือว่าเมื่อเราเห็นว่าเฟรงกี้ เดยองมีดียังไงและคู่แข่งก็สามารถที่จะ scout เกมได้ เขาอาจจะไม่ให้เดยองได้คิด ได้จับบอลง่ายๆอีกแล้วนะครับและถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นไม่ได้เนี่ยเดยองจะแก้สถานการณ์ยังไงนี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะได้เห็นจากแฟรงกี้ เดยองถ้าเขาทำได้นะครับนี่คือนักเตะที่ผมบอกเลยว่าจะถูกจับตามองในแผงกองกลางระดับโลกเลยนะครับอีกหนึ่งคนซึ่งเวทีบอลโลกครั้งนี้เฟรงกี้ เดยองต้องการก้าวข้ามสิ่งที่ตัวเองมีเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าเขามีดีพอที่จะอยู่ในบาร์เซโลนาในฐานะตัวจริงทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ชอบคอนเทนต์ของเรากด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซด์โค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราแล้วก็ถ้าชอบการอ่านนะครับไปเลยครับเว็บไซต์ของคิดไซด์โค้งนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท thinkcurve ดอท ซีโอ นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ